เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand คุณผู้ชมคุณผู้ฟังปิดท้ายด้วยสาระที่ใกล้ตัวจริงๆบ้านเพื่อคนไทย คืบหน้าไปถึงไหนเท่าที่ทราบนะ ชาวบ้านไปขอใช้สิทธิ์
เยอะมาก
จองบ้านเพื่อคนไทย ในโซนบางซื่อกม. 11โอ้โหทะลักทลายจริงๆ
มากที่สุด ใจกลางเมืองนะคะต้องบอกเลยนะโครงการบ้านเพื่อคนไทยเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดปัจจุบันช่วยผู้มีรายได้น้อยและปานกลางสามารถที่เข้าถึงในการที่จะมีที่อยู่อาศัยนะคะทำเลที่จองมากที่สุดอย่างพี่ดนัยบอกไปก็คือกม. 11 แถวๆนี้เองนะคะตั้งอยู่ใจกลางเมืองนะคะและใกล้ห้างสรรพสินค้าด้วยความคืบหน้าล่าสุดนะคะก็คือขณะนี้อยู่ในขั้นตอนทางเอกสารการเช่าเพราะที่ดินเนี่ยเนื่องจากว่าทางกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายการรถไฟแห่งประเทศไทยใช้ที่ดินของการรถไฟมาพัฒนาโครงการที่ชื่อว่าบ้านเพื่อคนไทยเพราะฉะนั้นกรรมสิทธิ์ที่ดินก็ยังเป็นของการรถไฟเตรียมที่จะนำเสนอครม.อนุมัติในเร็วๆนี้นะคะส่วนคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์จองบ้านเพื่อคนไทยก็วางเงื่อนไขเบื้องต้นเรารู้กันอยู่แล้วนะเป็นคนไทยบรรลุนิติภาวะแล้วมีบ้านหลังแรกต้องเป็นบ้านหลังแรกรายได้คุณต้องไม่เกิน 50,000 บาท แล้วก็ในเบื้องต้นมีผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตซึ่งเป็นที่ปรึกษาของโครงการก็มีการพิจารณาปัจจัยความพร้อมของการพัฒนาพื้นที่ในระยะแรกเป้าหมายอยู่มี 4 โซนด้วยกันโซนแรกนี้คนจองมากที่สุดก็พื้นที่บางซื่อกม. 11 เขตจตุจักรอยู่ซอยวิภาวดี 11 โซนที่2นะคะเป็นพื้นที่เชียงรากจังหวัดปทุมธานีใกล้ๆกับถนนเลียบคลองเปรมประชากรนะคะแล้วก็พื้นที่โซนที่3พื้นที่ธนบุรีศิริราชตรงข้ามตลาดสาราน้ำร้อนห่างจากรถไฟฟ้าสายสีแดงสายสีส้มแค่800 เมตรเท่านั้นเองและโซนที่4ค่ะอยู่เชียงใหม่ค่ะเป็นพื้นที่ที่ติดกับสถานีรถไฟเชียงใหม่ติดกับถนนเจริญเมืองนะคะก็อยู่ใจกลางพอสมควรทีเดียวคาดการณ์นะคะโครงการนี้รายได้จากโครงการจะมาจาก3ส่วนด้วยกันส่วนแรกรายได้จากการขายสิทธิระยะยาวรายได้จากการค่าส่วนกลางระยะเวลาไม่น้อยกว่า60ปีและอีกรายได้ส่วนหนึ่งก็รายได้จากค่าซ่อมบำรุง
โอเค
ตามกำหนด30ปี
ขออีกหนึ่งบรรทัดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
พันตำรวจเอกสุภกรซึ่งรักษาการ MD ของบริษัทSRTA บริษัทลูกของการรถไฟนี่แหละ
ใช่ค่ะดูโครงการนี้
เขาก็บอกว่าการก่อสร้างจะเร็ว
ใช่เพราะ
เพราะเขาจะใช้นวัตกรรมการก่อสร้างแบบสำเร็จรูป
ใช้ยกจากโรงงานมาลดต้นทุนด้วยแล้วก็ระยะเวลาก็จะรวดเร็วด้วย
เอาละครับวันนี้
หมดเวลาลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ